ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ Enderman นั้นจำอะไรไม่ได้ เขาจึงทำการออกเดินทาง เพื่อจะตามหาผู้คนที่จะสามารถช่วยเขาได้บ้าง บังเอิญเขาได้ไปพบกับนายก แล้วนายกนั้นก็อาสาที่จะช่วยเขา กาลเวลาผ่านไปตลาดของหมู่บ้านของเฟนคราฟก็ได้เปิดขึ้นมา Enderman จึงทำการออกไปเดินเล่นเพราะว่าไม่มีอะไรทำ
โอเค20ก็20แต่ว่าวันนี้ของดมึนเมาได้ไหมครับพอดีเหล้าหมดครับเหล้าหมดจริงๆครับ
แย่จังวันนี้ผมแบบเตรียมมาเมาเลยครับใช่ดูดิผมมาคนเดียวอ่ะ
อกหักเหรอ มารอบหน้าได้ไหมครับมารอบผมจัดให้อย่างดีเลยเอาปะรอบหน้า
ได้ครับได้ครับ
ผมจะให้พวกคุณกินน้ำเปลี่ยนเสียงก่อนดีกว่านะเพราะมันอยู่ที่ diamond ถูกๆเลยโอเคเดี๋ยวขอถามชื่อไหมขออนุญาตถามชื่อนะโอ๊ยเดี๋ยวคุณ
ผมเป็นอะไรครับเนี่ยอ๋อผมปวดหัว
ขออันนี้หน่อยฮะขออันนี้หน่อยฮะ
ชิบหายแล้วครับเขาเผลอไปกิน
คุณให้อะไรครับกับผมครับเนี่ยโห
ดองครับผมมันเป็นยาดองแล้วเดี๋ยวเผลอไปกินแล้วไงเอาเป็นว่าผมเลี้ยงแล้วกันยาดองเมื่อกี้น้ำเสียงเด็กครับ
น้ำเสียงเด็กใช่ไหมครับ
มีคนเมาแล้วอ่ะชิบหายแล้วเอาเยอะน้ำเสียงเด็กไปกินก่อน
โอเคครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเพชรครับหนึ่งเพชรครับโยนก่อนโยนก่อนกินฮะโยนก่อนกิน
เดี๋ยวผมลองกินนะเดี๋ยวเสียงจะเปลี่ยนใช่ไหม
โยนครับ
ตอนนี้ผมปวดหัวมากเลยครับ
โอ้แสดงว่าลิ้นแรง
พาเขากลับบ้านเลยนะพากลับบ้านเลยนะ
นี่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่พวก <laughs>
ชิบหายแล้วไง
เอาคุณจำผมไม่ได้เลยผมลองนายกเดี๋ยวนายกมากินด้วยนะ
มานี่ครับ
เฮ้ยไง
ผมปวดหัวเลยครับ
ได้
สวัสดีครับ
ผมว่าผมไม่ขายเสียงน้ำเปลี่ยนกลับแล้วกันนะ
เอ้า
คุณอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โอเคไหม
คุณขายคืนนะครับ
หลังจากที่ Enderman นั้นได้ไปเที่ยวดื่มน้ำอะไรสักอย่างนะครับ เขาก็ได้มาพบกับคนบางคนที่กำลังเมาอยู่
มาจะไปบ้านไหนตาม
หอย
ไม่เกี่ยวว่าไอ้เหี้ย
คุณเป็นใครครับเนี่ยเอาผมขึ้นมาบนเรือทำไม
ฮะคุณขึ้นมาเองนะ
เฮ้ยผมจะไปไหนผมไปด้วยได้เปล่า
ไปไหนอะ
ไหนหอยไหนหอยไหนหอย
หอยหอย
หอยหอย
หอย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 
ไม่ไหวจะอ้วกลุงอ้วก
ต่อเว้ย
ไปตรงอันนี้ครับร้านของคุณเลย
กินได้ไงเนี่ย
แล้วมึงเป็นใครวะไม่ต้องสนใจแล้วดื่มมากูดีกว่าวะ
โอเคชนก็ชนขอกูขอร้องได้ไหมมึงอย่าแยกร่างได้ป่ะฮะ
ผมว่ากลุ่มพวกนี้มันดูจะน่ากลัวเกินไปถ้างั้นเราไปที่อื่นกันเลยดีกว่า
หอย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 
อย่าแยกร่างได้เปล่าขอร้องเถอะ
คุณนั่นแหละตัวเล็กลงหรือเปล่า
เออคุณก็คิดไปเอง
คุณโยนแก้วมาดีกว่าเดี๋ยวผมลินให้
เอางี้ดีกว่าคุณไปดำน้ำหามรกตกันไหมแถวนู้นน่ะ
ไปสิ
แต่คุณจะจมหรือเปล่าอ่ะ
ไวกิ้ง78
เฮ้ยผมขับเอง
ได้
เนี่ยเชื่อใจผมเนี่ยผมเชื่อผม ผมไปอยู่ ไปอยู่คุณ
โอ้โห
พยายาม
มันไกลเหมือนกันนะใช้เวลานานเลย
ทำไมมันไกลจังวะเนี่ยโอ้ย
แต่ละคนดูจะอาการหนักแล้วนะ
เนี่ยคุณ
หลังจากที่ความวุ่นวายนั้นสงบไป ผมก็ได้ทำการมานั่งตกปลาคนเดียวชิวๆแต่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงมาขอนั่งตกปลาด้วย เขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เหมือนกัน แต่อยู่ๆก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากคนคนหนึ่งที่หัวสีแดงนะครับแล้วก็พาไปอยู่ที่หมู่บ้านนั้นด้วย เราทั้งสองคนนะครับก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ เราทั้งสองคนจำเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้ครับคือผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า มีคนบอกให้ผมตามหาเขาผมเลยไม่ค่อยกล้าตามหาเขาเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเขาเป็นคนไม่ดีอะครับ
แต่เราก็ตอนแรกก็ไม่รู้เป็นคนดีไหมแต่ก็เขาก็คนดีแหละ
อ๋อ
คุณมะเขือเนี่ยคนดีมากแต่ก็
นี่คุณคือ คุณมะเขือเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
มีคนบอกว่าให้ตามหาราชามะเขือเทศอะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงมีคนแบบพูดให้ผมมาตามหาคุณอะครับ <coughs> คือคุณพอจะ เล่าให้ในเมืองนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพอดี
ดูสิก็เรื่องมันเกิดขึ้นมากมาย
อ๋อแล้วคุณคนนี้แล้วคุณไปโผล่ที่บ้านคุณได้ไงครับ
อ๋อก็เรื่องมันยาวอ่ะเขาผมก็รับเขามาเนี่ยอยู่บ้านด้วยตามจริงมันควรจะมีอีกนะ แต่ตายไปคนหนึ่งนี่สิ
อ๋อจริงเหรอครับ
เขาคือใครอ่ะ
เขาเพื่อนของผมนี่แหละก็ตายตอนนั้นอ่ะกำลังรับมือกับศึกที่บุกจบบ้านรอดอยู่ตัวคนเดียวที่เหลือตายหมดเลย
โหน่าสงสารนะครับเนี่ยเหลือคนเดียวเองในหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเป็นยังไงอะครับเนี่ยถ้าตายกันหมดแล้วอะ
ก็อยู่กำลังรื้อฟื้นเนี่ยฮะเองก็หน้าเหมือนกับเพื่อนผมที่ตายไปเลย
อ๋อจริงเหรอครับ
จริงเหรอคุณ
เห็นแล้วก็นึกถึงเขาเนาะเขาอุตส่าห์ช่วยผมหลายๆเรื่อง
คนนี้น่าคุ้นๆหรือเปล่า
ก็น่าคุ้นๆไงก็มันทำให้นึกถึงเพื่อนที่ตายไปแล้ว
ลองคิดดีก็ได้นะอาจจะใช่เขาคนนี้ก็ได้ หรืออาจจะยัง ไม่ใช่
ว่าแต่เพื่อนของคุณมะเขือเทศที่ตายไปในสงครามนั้น มันจะใช่ผมหรือเปล่านะ